ที่คลิปเปิดยัง ออกมาละ ระวังลิขสิทธิ์เข้า ซูเปอร์บ็อกดีกว่า ถือกำเนิด ฮีโร่เดบ โอ้ไม่นะเน็ตกา เน็ตแม่งโคตรสโนบี้ เวลาช่วงเวลาการหยุดเวลาจะไปจัดการตัวสิริมงคล จัดการตัวสิริมงคลนะ โอเค แม่งโคตรนูบเลยว่ะ หมั่นไส้ว่ะจัดการตัวสิริมงคลแม่ง เบรอมันวาไปไหนแล้ว ไทย นี่ต้องทำมาทำอะไรตรงนี้ฮะ What? What? ตัวสิริมงคล Yo my friend เบรอค้าง Yeah Minecraft ใครเอามาไว้เราจะมาสอนทำ สิ่งที่เราไม่ คือ Titan Chainsaw Upgrade ซึ่งผมก็มีแล้วนะ จะสอนทำบุกรีวิวด้วย แต่ก่อนที่จะเข้าไปนั้นเราก็ทำสิ่งไหนวะ การจัดการตัวสิริมงคล โอเคจากการสิริมงคลเสร็จแล้วก็ วิธีทำไททัน Chainsaw นั้นให้เรามาที่ด่าน Desert ซึ่งเราก็ต้องมี จำนวน point หรือ P ทั้งหมด 17,500 เหมือนเดิมเลย แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำแบบพันแท้ ซึ่งผมก็ทำไปแล้วด้วย ทำให้ มีโอกาสที่มันจะบั๊กบ่อยมาก นี่ ไททันตัวที่เรารู้จักกันดีไททัน Chainsaw นั้นก็ จะอยู่ในแหละ Chainsaw นี่17,000ซึ่งผมทำไปแล้ว แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำอีกได้ปะ โอเคตัวที่เราต้องเป็นตัวหลักๆเลยก็คือทางด้าน Chainsaw Woman เพราะว่าร้าน Chainsaw นั้น ปกติมันจะได้นะแต่ว่า เหมือนตัวมันจะอัปเดตหัวมันน่าจะใหญ่ขึ้นนะ ผมว่า มันก็เลยเข้าไม่ได้ ซึ่งทางก็คือเห็นตรงนู้นใช่ไหมครับ เราจะมองไปเรื่อยๆก็จะเห็นกล่องตรงนี้ เดินมาทางนี้ครับโอเค เดินตรงมาเรื่อยๆเราก็จะเจอบ้านปริศนาตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องใช้ตัว chainsaw โดยเฉพาะนะในการเปิด ไม่ใช่ chainsaw นั้นที่สามารถเปิดได้ เพราะมันเอาหัวกระบาลมันโขกเอาออกเลย โอเคเราจะวับไปฮะ ซึ่งระหว่างว่าผมก็จะ จัดการตัวสี่มงคลต่อไป มาเลยถึงแล้วนะ นี่ฮะเราต้องเปิดประตูนี้ไป ซึ่งทางมันจะโดนร้อนๆหน่อยก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ เพราะเรามีแค่เชสซอแบบนี้ โอเคให้เรา ซึ่งเราต้องเก็บแบตเตอรี่ทั้งหมด5อันนะ จุดแรกที่แบตเตอรี่อยู่ก็คือจุดนี้ กดไป กดเก็บมาเลยนี่เพิ่งรู้มันเก็บต่อได้ โอเคมาต่อที่ตรงนี้เลย นี่ ส่วนที่2ซึ่งอยู่ห่างจากกันไม่ค่อยมากจะเป็นทางรถ นี่อยู่ร้านขายน้ำมะนาว ที่ที่3ก็จะเห็นชั้นๆตรงนี้อยู่ให้คุณเดินขึ้นมา ส่วนตัวคอผมมันบัก แค่ตัวผมมันบักไม่รู้เพราะเหตุอะไร ทำให้มันสามารถทำสิ่งนี้ได้ โย่ผมเดินมาผิดทางว่ะ ทางไหนวะขอทางนี้แหละ ให้เราเดินมาแถวๆบันได ซึ่งเราต้องปีนบันได พวกบันไดตรงเนี้ยขึ้นไป โอ้ย ซึ่งเราต้องหาทางขึ้นให้ดีนะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อันต่อไปก็อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ ซึ่ง ถ้าคุณยังไม่มีของนั้น คุณยังไม่สามารถเปิดได้ คุณต้องเดินไปทางนี้ นี่ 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 ให้คุณเดินมาเก็บเลื่อยตรงนี้นั่นเอง นี่ แล้วคุณก็เดินไปที่เดิม ห้ามเดินใส่ใคร ถ้าคุณเดินเข้ามาตรงนี้อะ แล้วก็กดเปิด นี่ เห็นไปได้ละ ต่อไปคือมันก็อยู่ตรงนั้นแหละฮะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ Scientist แต่ว่าคุณต้องเดินมานี่ก่อนนะ เราจะมาเก็บ key หรือกุญแจ ซึ่งเราจะมาเก็บตรงนี้ นี่เดินทะลุมาเก็บเลย คุณจะได้กุญแจมาแล้วนะฮะ นี่ตรงไหนอะไร เปิดดีวะ ขอโทษนะ พอดี เนี่ย โอ้ ไม่นะ เน็ตกาก คือถ้าเกิดคุณเปิดให้ คุณจะมีไอ้เจ้ากุญแจอยู่นะ มันเป็นฐานเหมือนเดิม ซึ่งคุณจะต้องเดินไปข้างหน้าไอ้เจ้า Titan Chainsaw นะฮะ แล้วมันจะมี Scientist อีกตัวหนึ่งให้คุณเอาถ่านใส่เข้าไป แค่นี้เอง หาทั้งหมดแล้วนะ ผมจะอธิบายแค่นี้ ผมบอกตำแหน่งเขาหมดแล้วก็นะ เรามารีวิว Titan Chainsaw กันดีกว่า ไม่รีวิวดีกว่า ไปดูคลิปอื่นเถอะ ผมรู้ว่าคลิปผมไม่มีคุณค่า